โอ้ผิดหน้า เอ๊ะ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 สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะตัว <laughs> มามาไลฟ์นี้เป็นไลฟ์กองโจรที่โซดารีบอ่ารีบเปิดไลฟ์เพราะว่าโซดา โซดาโซดาจะพิสูจน์ฝีมือตัวเองด้วยวินาทีที่โซดาไลฟ์ได้ว่าโซดาจะเล่น Minecraft เก่งแค่ไหน สวัสดีคุณดักเฟมมาสเตอร์สวัสดีคุณเจนี่สวัสดีคุณควายเบบี้ด้วยนะคะ <laughs> คิดถึงโซดาจังเลยเป็นไงบ้าง เจ็บตอนฝึกฝนบ้างไหมโอ้โหเจ็บ เจ็บนิ้วมากเลยโซดาเล่นกีตาร์เจ็บนิ้วมากป้าทุกคนมาดูโซดาเล่น Minecraft ว่า เริ่มเริ่มเริ่ม single player เอาเป็นหมด หายไปเลยหายไป ไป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  นะ ทำไมฉันได้ยินเสียงตัวเองวะ จะ ฮะทำไมฉันได้ยินเสียงตัวเองวะ <laughs> ขออนุญาต อิชุ ไอ้ปกติยังปกติละดีใจ โอเคเนี่ยนะทำไมเสียงเพลงมันไม่มีอะ ทุกคนได้ยินเสียง background music ปะ โอเคได้ยินแล้ว มาโซดาเอา เริ่มมาที่ไหนวะ เริ่มมาที่ไหนวะ แล้วฉันจะตกมาตายไหมเนี่ยคือตายจบแล้วด้วย ฉันฉันจะตกตายไหมอย่านะ ไฮสวัสดีคุณกอนเล็กด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ฉันจะต้องลงยังไงให้ไม่ตายวะ ตรงนั้นตรงนั้นมี ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ฉันจะไม่จะไม่ตายฉันจะไม่ตาย ฉันต้องลงยังไงวะ เอาล่ะ ขุดต้นไม้ลงไปก็ได้โอเค ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายก่อนอื่นฉันต้องตัดไม้ฉันต้องตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ตอนแรกคิดว่ากองโจรจะไม่มีใครดูนะเนี่ย <laughs> ไม่มีว่ะสุดยอด ตัดไม้ เราต้องสร้างอะไรก่อนนะ เดี๋ยว อ่า อันนี้มั้ง มันมันไม่ใช่โต๊ะขาวหวะโต๊ะครับครับยังไงวะ โต๊ะครับ อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้มาก่อนหรือเปล่า อ่ะโต๊ะครับนี่ไงครับโต๊ะครับเป็นแล้ว ฉันครับโต๊ะครับเป็นแล้วเว้ยเออ ต่อมาฉันต้องคราฟอะไรต่อนะ ฉันเรียนรู้มาอย่างยาวนานในการเล่นไมน์คราฟฉันต้องเล่นเป็นฉันต้องเล่นเป็นเหมือนชาวบ้านเขาบ้างสิ ฉันต้องทำเป็นสิ สวยหัวป่วยไงช่วยด้วยสวัสดีคุณกิติเดชด้วยนะคะเอาไม่นะ คุณกิติเดชป่วย ไม่เป็นไรคุณกิติเดชคุณกิติเดชว่าป่วยแล้วคุณกิติเดชดูโซดาเล่นไหมครับคุณติคุณกิติเดชคุณจะป่วยกว่าเดิมเป็นกำลังใจที่ดีเลยแหละ การเล่นไหมครับ โอเคค่ะฉันได้ไม้มาแล้วฉันต้องทำอะไรต่อนะ ไม้เหรอ แย่ละฉันลืม สิ้นเปลืองทรัพยากร <laughs> เคยดูไมค์ครับร้อยวันบ้างไหมเฮ้ยถ้าตอบตามตรงว่าไม่นะ เอาล่ะฉันจำได้ว่าฉันต้องคราฟไม้แต่ฉันคราฟไม้มาทำไมนะ <laughs> ฉันทำมาทำไมนะเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยอ๋อฉันต้อง craft axe ต่อโอเคสูตร craft คืออะไรสูตร craft คืออันนี้โอเคฉันได้ให้หมดแล้ว <laughs> ฉันต้อง craft axe มา ฉันจะตายในป่าเพราะเรื่องโง่ๆไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่นะ ฉันไม่เคยดูไมน์คราฟหนึ่งร้อยวันและฉันไม่มี skill ตัวรอดในไมน์คราฟ ทำที่ขูดหินทำที่ขูดหินโอเคที่ขูดหินโอเค ที่ขูดหินเย่เย่เย่ ที่ขูดหินต่อไปเราต้องไปหาถ่านใช่ไหมนะขออีกทีหินหรือถ่านนะ น่าจะต้องหาหินก่อน หินอยู่ไหนหินอยู่ไหนโอ้ย ป่าดงลงดิบ ในนี้มีหินไหมจ๊ะ อันนี้ใช้หินได้ไหม <laughs> ใช้หินไหมอะ gravel gravel ใช้หินไหมอะ อาจจะ อาจจะใช่แหละ ความ ฉันจะ ฉันจะต้องหาหินให้ได้ฟัก <laughs> ที่มาสวัสดีครับสวัสดีคุณกรีนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ แล้วคิดอะไรอยู่เดียวมาเล่นไมครับแถมเล่น hardcore ด้วย อ่าคิดอะไรอยู่นะเหรอโซดา โซดาคิดไม่ออกก็เลยมาเล่นเป็นความคิดชั่ววูบ <laughs> ทำจอมหองเป็นประโยชน์ที่สุดนั่นไม่ใช่ โอ้ย โอเคนั่นไม่ใช่หิน เอาละต่อมาเอออุ้ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ยกูกู กินได้ปะ กินไม่ได้ เดี๋ยวก่อนหาหินก่อนหยุด หยุดไปเรื่อย หินได้ปะใช่หินปะ ใช่หินไหมใช่หินไหม อ่า โอ๊ยโอ๊ยอย่า ฉันลุกขึ้นจะน้ำยังไงวะอ้า อ้า โอ้ ทำไมทำไมฉัน ทำไมฉัน ขึ้นขึ้นน้ำไม่ได้เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น ฉัน ฉันต้องมาสิ อ๋อ กดชิปอยู่ <laughs> กดชิปอยู่ <laughs> งานรีบมากใช่ใช่วันนี้งานรีบเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหาเตียงไม่ได้ฉันยังไม่เจอแกะเลยเนี่ย อุ้ยหินหินหินอยู่นู่นหินอยู่นู่น ฉันเจอหินแล้วฉันเจอหินแล้วอุ้ยแกะแกะแกะ มาดิ อ้า ฉันเจอคนแกะ อ้า อ้ามาดิ อ้า อ้า เอ้ย ทำไมได้ซีดมา มาดิ โอ๊ย อยู่ไหนอีกตัวนั่นปะใช่ปะใช่แกะไหมโอ้ อ้อหมู แล้วแกะแล้วแกะไปไหนหมดอะ เจอแต่หมู หมูไม่มีขนอะ เอาขนมาดีดี ขอขนหน่อยอยากทำเตียงเดี๋ยวตายไปขุดหินก่อนจะตาย เดี๋ยวฉันจะตายตอนกลางคืนเอา ขุดลงใต้ดินก็ได้เดี๋ยวก็เจอหิน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันเอามือขุดน่าจะดีกว่า ใช่ไหมโอเคได้หินแล้ว หินเอาแล้วขึ้นยังไงวะ โอเค ไอ คิว สามร้อย ได้เวลาเปิดโหมด ไอ คิว สามร้อย ขึ้นยังไงวะ ขึ้นอย่างนี้แหละ ฉันมันฉลาดเกินไปไอ้นี่มันขวาน เดี๋ยวขวานมันจะเจ๊งได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาไปขุดดิน ขึ้นหิน ขึ้นดิน อ่า ฉันยังไม่ได้ ขุดอะไรนะ ฉันต้องขุดถ่านต่อเพื่อที่จะไม่ให้มอนมันสปอน ใช่ไหมนะ ใช่ โอเค โต๊ะครับ สร้างโต๊ะครับ อีโต๊ะครับ วาง วางโต๊ะครับ ทำอะไรต่อนะ ที่ขุดหิน นี่ไม่ใช่หิน หินคืออันนี้ ไม้คืออันไหน ลืมครับไม้ว่ะ เดี๋ยวนะ ไม้ ไม้อยู่นี่ ไม้อยู่นี่ หิน ไม่ใช่หิน หินอยู่นี่ โอเค ได้ที่ขุดหินมา พี่มี พี่พี่อ้าพี่มี พี่มีอะไรนะ เออฐานไหมจ๊ะ พี่มีฐานไหมจ๊ะ พี่มีฐานไหมจ๊ะ พี่มีฐานไหมจ๊ะสวัสดีคุณวันเดอร์สวัสดีแอดวันเดอร์เลยนะคะ ฐานอยู่ไหนวะนี่ไงได้ฐานแล้ว ได้ฐานแล้ว ฉันรอดแล้วหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้เตียงเลย ฐาน โอเคฐาน ฉันได้ฐานมาแล้ว ฉันมีความสุข โดยฉันได้ฐานมาแล้ว ฐาน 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 ฉันต้องขุดจนกว่าจะหมดใช่ไหม ขออีกที ใช่ โอเค ฐานมันทรงคุณค่า อ่า ฐานหรือเพชรนะที่ทรงคุณค่า ฐาน เอ้ยถ้าเพชรดิเว้ย โต๊ะคราฟฉันไปไหนแล้ว อ๋อ คราฟใหม่ได้ ฉันลืมไป <laughs> ฉันต้องมีโต๊ะคราฟติดตัวไว้หลายๆโต๊ะไว้เนี่ยอุ๊ยชุบ ทอดคราฟยังไงนะ นี่ไง แต่ถอดมาแล้วดีใจจังเลย ฉันจะไม่โดนสปอนมอนแล้วใช่ไหม หรือเปล่า ฉันต้องคราฟมากี่อันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่อันไม่น่าพอ ชัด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 แล้วไกลมืดด้วย ไกล <laughs> มืดแล้วด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งมืด อย่าเพิ่งมืด ฉันยังคราฟไม่เสร็จ หยุดเวลาไว้ก่อน ฉันยัง ฉันยังไม่พร้อม โอเค เออ เออ วางไว้ไหนอะเอาวางไว้สักที่ โอเค มันจะมืดแล้ว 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 โอเคทอดวียี่สิบสี่โอ้ยมันจะมืดแล้วต้องการแกอยู่มาดิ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 หันมาแล้วแกมาดิ มาดิ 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 ฉันต้องการคนแกโอ้คนไม่พอ สร้างเตียงไงดีวะแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วสร้างเตียงไงดีวะเดี๋ยวโดนวันตีตายเดี๋ยวเจอวันตีตาย แกอยู่ไหนอีกตัวนี้ โอ้โห ช่วงนี้ได้ขุดดินนอนแน่เลย <laughs> แกอยู่ไหนวะ แกแกใช่แกะหรือเปล่า ใช่แกะหรือ ฟัก <laughs> เฮ้ยแกะแกะโอ้โหแกะ นี่มาดิ เดี๋ยวฉันจะโดน skeleton ยิงตาย <laughs> มาดิมาดิก่อนมาดิก่อนมาดิ มาดิ มาดิ โอเคสร้างเตียงไงวะ สร้างเตียงไงวะ โต๊ะครับอยู่ไหนวะ <laughs> โต๊ะครับอยู่นี่ สร้างเตียงยังไง โอ้ my god โต๊ะครับวางซะ วาง วางลงไป เตียงอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม้นี้ดิมันมันชิด ไม้นี้ เออ เออบนเขาคนแก่คนคนเคยแก่อยู่ดิเออ เออ โอเคได้เตียงแล้วได้เตียงแล้ว วาง วางวางตรงไหนได้วะ เออ โอ๊ยนอนได้หรอก <laughs> เจอกำแพงนอนเลยได้นอนแล้ว ฉันไม่ตายกับวันโง่ๆแล้ววะ ฉันฉันต้องทำอะไรต่อนะต่อไปฉันต้องไปหาแร่สินะ ฉันต้องไปหาแร่สินะ แร่แร่แร่ทำอยู่ไหนวะ แร่ทำอยู่ไหนอย่าละฉันลืม โอ้แล้วฉันเจอหมูเดี๋ยวนะฉันลืมไปว่าฉันก็หิวด้วย ฉันมีเนื้อแก่อยู่ เอาล่ะ สร้างเตาเผายังไงวะ เออ อาจจะมี damage นิดนึงนะ อุ้ยแรงเวอร์ เออ สร้างไฟกับเตายังไงวะ แบบ โจดาขออนุญาตเบิ่งก่อน เตาสร้างไงวะ แย่เราเตาสร้างไงวะ สิ้นเปลืองทรัพยากรด้วยในการสร้างโต๊ะครับสามรอบ ใช้เพชรก่อชินวางรอบโอเค เออ โต๊ะครับ เออว่ะโต๊ะครับหายไปแล้ว <laughs> ฉันมันโปโตซาบไอโตคาบจังเลย โปโตคาบ <laughs> สร้างเตาไงนะ หินวางใช่ไหม หินหมดนี่นะ ความด้วยปัญญาความ อุ้ย บังอ่ะ บังอ่ะ ไป บัง บังอ่ะ บังอ่ะ ไป ไป ได้เวลาขุดตามหาหินตามแหล่งธรรมชาติ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งในวิธีที่ฉลาดที่สุดในการหาหิน <laughs> ขุดหาหินเลย เก็บเตียง อุ้ย ลืมเก็บเตียงเลย แย่แล้ว แล้วหาหาแก่ยากด้วยฮึขอบคุณค่ะคุณดักเฟมาสเตอร์โซดาลืมเก็บเตียงมาสนิทเลยฮะเก็บเตียงด่วนอ่าเอ้ย นี่ขวาน ไป ฉันต้องเล่นไมค์ครับเก่งให้ได้ <laughs> โอเค ตรงนั้นโต๊ะครับ ฉันเตียงฉันไปวางไว้ไหนวะ <laughs> ฉันวางเตียงไหนวะอ๋อนั่นไง อุ้ยแกะ เตียงมานี่ โอเค I got my bed now I'm happy I got my bed โอ้แล้วหลอดอาหารก็ค่อยๆล่อยหลอลงเรื่อยๆ อืมเอ้ยตายละ ฉันได้เตียงมา ฉันต้องไปทำอะไรต่อนะ อ๋อ ขุดหาหิน ได้หินมาแล้วนี่หว่า เออ ลืม <laughs> โซดาจะไม่ตายเพราะอะไรที่มันฉลาดฉลาดหรอกทุกคน โซดามักจะตายโง่ <laughs> โอเค เราต้องทำอะไรนะ โต๊ะ เอาหินมาวางล้อมรอบ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว I got my furnace now. Look at me, I got my furnace now. I got my furnace now. เออ เผาเนื้อใช่ไหมนะ ใช่ มีใครเคยบอกให้ว่ากฎข้อได้ในการเล่นไมน์คราฟคือห้ามขุดดึงลงล่างอ๋อเหรอโอ้โอ้เฮ้เฮ้เฮ้เราต้องไม่ขุดลงล่างสินะ เฮ้เฮ้เฮ้โอเค ฉัน ฉันไม่อดตายหรอกโอเค ฉันต้องสร้างบ้านใช่ไหมนะ <laughs> เอาล่ะ วิธีสร้างบ้านง่ายๆ สไตล์โซดา หิน ดิน หินดิน ดินน้ำลมไฟ เราใช้ให้หมด <laughs> เออ อันนี้แบบว่า ถ้าถามว่าใช้ช่างที่ไหน ในการก่อสร้างนะคะ ก็ช่าง ช่างตัวเองนี่แหละค่ะ ช่างแม่ง <laughs> ช่างนี้มีฉายาว่าช่างแม่ง เพราะว่า เออ ขี้เกียจสร้าง <laughs> โอเค โอ้โหบ้าน symmetrical world โอ้โหบ้านนี้อบอุ่นมาก มีแต่ดิน <laughs> บ้านนี้อบอุ่นมาก <laughs> เดี๋ยวขุดไปเจอลาวา อุ้ย นารูโฮโด โอเค ต่อไปเราต้องไปหา เร แต่ว่าในการไปหาเรนั้นโซดาจะหลงทางไหมจ๊ะ นี่คือคำถามที่ดี โซดาก็ไม่รู้เหมือนกัน มีแร่ไหม พี่มีแร่ไหม พี่มีแร่ไหม อู้อู้อู้ underground อู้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  ว้า ว้า ว้าอย่าตีฉัน ว้ามันอยู่นี่ อ้า ออกไป แก อ้า อ้า ฉันจะตีมันยังไงเนี่ย มันเยอะมันจะมาเลี้ยว อุ้ย โอเคมีน้ำมันมีน้ำ ฉันอาจจะรอดจากตรงนี้ก็ได้ ไม่แน่ฉันอาจฉันอาจจะรอดก็ได้ เฮ้ย ตัวไหน ตกใจ โอ้โหแล้วฉันเป็นช่างสำรวจถ้ำแล้วโอ้ยฉันจะหลงทางไหมเนี่ย อู้ ฉันเป็น underground kid แล้วเดี๋ยวนะ ฉัน ฉันมาหาแร่ฉันจะได้แร่ไหมนะฉันจะได้แร่กลับบ้านไหมนะ มีแร่ไหมจ๊ะ มีแร่ไหมจ๊ะ แร่ตรงนั้นที่เป็นเหล็กฉันก็เจอ skeleton มายืนขวางอยู่ ฉันก็โดนยิงตุ่มตามตุ่มตาม อสรพิษมันก็จึกตูดฉันว้าอะไรวะ อย่าดึงฉันลงไปในน้ำเลย เอา อะไรนะนี้มาวางไว้ก่อน เอาทำไมมันลงน้ำไปอะ มีอะไรติดผนังพื้นบ้าง โอ้ย โอ้ย ฉันจะขุด ให้ฉันขุดเถอะ อุ้ยฉันลืมไปฉันมี stone pickaxe อยู่ <laughs> สัญญาว่านี่ไม่ใช่ Rage Bait Stream โอเค ฉันได้ เออถ่านมาแล้ว แล้วทำไมมันใกล้มืดแล้วหรอ หรืออะไร ตรงนั้นมัน ไม่มี skeleton แล้วใช่ไหม ขอลายานะ ฉันจะมาเอาเหล็กเฉยๆ ฉันอยากได้เหล็ก ฉันแค่อยากได้เหล็ก ฉันแค่อยากได้เหล็ก อย่ามีนะ อย่ามีนะ ฉันจะมาเอาเหล็กเฉยๆครับพี่ ไปแล้วใช่ไหมน่าจะตายแล้วมั้ง <laughs> ของฉัน เอาเมียนเดียวเฮ้ <laughs> เดี๋ยวดาหลงชัวร์มันตายแล้วฉันได้กระดูกมาด้วย <laughs> มันโดนแดดเผาตายล่ะ บ้านอยู่ไหนวะ อาจจะลองเดินกลับไปก่อน เออ อาจจะเจอ ใช่หรือเปล่าตรงนั้นกำแพงก็เหมือนบ้านเราด้วย อะไรอ่ะ ฉันจะขึ้นยังไงไม่กล้าลงแล้ว กำแพงบ้านอยู่ไหนวะ บ้านฉันอยู่ไหนวะอยู่นู่น ฉัน set spawn ยังนะ โอ้ยเกือบลืม เกือบลืม set spawn ได้ดีนะเมื่อกี้ไม่ตาย <laughs> เออ ฉันต้องทำอะไรต่อนะ เผาเหล็ก อ่ะโซ่โซ่โซ่เผาเหล็ก ฉันมีข้าว ฉันมีบ้าน อุ้ยมันพัฒนาขึ้น ฉันเล่นไหมครับเป็นบ้างแล้ว <laughs> ฉันยังไม่ตาย วงเล็บ ได้ไงวะ โอ้ย ขวางทาง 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 โอ้ย ด้านนี้จะมีแร่เหล็ก ไหมจ๊ะ อยากได้แร่จังเลย มีแร่ไหมจ๊ะ อยากได้แร่จังเลย สวัสดีจ้า มีแร่ไหมจ๊ะ สวัสดีจ้า โอ๊ย โอ๊ย ไม้ไผ่ โอ๊ย ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตีนะ โอ้ ป้าไผ่ โอ๊ย มีเหล็กไหมจ๊ะ อู้ อาจจะมีนะ อู้ มีเหล็กไหมจ๊ะ อ๋อ มี มีถ่าย โอ้ชิต โอ้โอ้เหล็ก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  I got I got something now. Yeah yeah yeah. ยายา ขึ้นไงวะ โอ้โห ไอคิวสามร้อยขึ้นไง โอเค มีทางออก โชคดีมาก กลางคืนแล้ว บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ไหนอู้ มาดิ บ้านจะต้องกลับบ้าน ใช่ทางนั้นไหม อาจจะใช่นะ ฉันเห็นตาแดงๆตรงนั้นแล้วฉันไม่อยากจะไปเลย บ้านอยู่ไหนวะ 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 อุ๊ย ไม้ไผ่ตีนะ อุ๊ย อุ๊ย บ้านอยู่ไหนวะ หลงเกมมิ่ง โซดาหลงเกมมิ่ง บ้านอยู่ไหนวะ บ้าน บ้านทางนี้ปะวะ Are you there? บ้านผีอะไรบ้าน บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ไหนวะ เออ จริงด้วยต้องกินข้าว โอ้ข้าวไม่เต็มหลอดด้วย แย่แล้วไม่คิว โซดามีอยู่สองหัวใจ โซดามีอยู่สองหัวใจ What? What? ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม โอเค ต้องเดินแบบระมัดระวัง ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม <laughs> บ้านอยู่ไหนวะ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม มันบ้านอยู่ไหนวะ บ้านฉันอยู่ไหนวะ ฉันก็หลงอยู่ไหนบ้าเอ้ยบ้านอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนอะ บ้านฉันอยู่ไหนวะ เออ เออทุกคนก็ วันนี้ สวัสดี วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้สนุกกับไลฟ์ที่โซดามาเล่นไมน์คราฟแบบ เก่งๆให้ดูนะคะโซดา โซดาเก่งมากค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนจ้าเด้